เดี๋ยวฉันต้องไป เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้ว
อ๋อเพื่อที่จะไปตรวจเช็ค
เพื่อไปเปลี่ยนให้มันตรงเพราะว่าตอนซื้อซิมเนี่ยลูกน้องเป็นคนซื้อ
ครับ
แต่ตอนนี้เอาบัตรประชาชนไปเปลี่ยนให้เป็น ชื่อฉัน
เล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนแล้วกันเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับตอนนี้เนี่ยนะครับก็จะมีเรียกว่าโครงการที่เวลาที่เราไปซื้อซิมการ์ดเนี่ยแล้วเราใช้บัตรประชาชนไปซื้อนะครับแล้วก็ได้ซิมมาเป็นชื่อเราอันนี้คือถูกต้องตามกฎหมายนะครับแต่ต่อไปนะครับจะมีมาตรการเพื่อจะตรวจจับเหล่าบัญชีม้าต่างๆนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยเหล่าชาวบ้านเริ่มแตกตื่นนะครับเพราะฉะนั้นลองทดสอบดูนะครับกดดอกจัน179ที่โทรศัพท์ตัวเองนะครับดอกจัน179ตามด้วยดอกจันและหมายเลขบัตรประชาชนแล้วกดเครื่องหมายดอกเขาเรียก sharp นะครับ
เครื่องหมาย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
นะครับแล้วก็โทรออกดูเพื่อเช็คว่าชื่อเจ้าของซิมการ์ดนั้นนะตรงกับบัญชี mobile banking ของเราหรือเปล่านะครับเพราะว่าต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าถ้าหากว่าไม่ตรงนะครับวันที่27เดือนนี้นะครับหรือว่าวันนี้
วันเนี้
อาจจะโอนตังไม่ได้ผ่าน
จะใช้
mobile banking อ่ะ
ธนาคารในมือถือไม่ได้เพราะว่า
ใช่แต่ยังใช้บัญชีทั่วไปได้อยู่
มิจฉาชีพมันเอาไปทำกันเยอะไงไปทำเป็นบัญชีช้างเขาเรียกไงนะ
บัญชีม้าก็ไม่ใช่บัญชีช้างไงแหมอันนั้นก็โอ้โห เขาเรียกว่าโกงเงินกันเยอะเลยอย่างนั้น
บัญชีม้าพูดผิด
เพราะปัจจุบันเนี่ยเรา
นะ
ทุนสีเทาหรือว่าการพนันออนไลน์เนี่ยที่โดนจับเนี่ยก็เพราะว่าตรวจสอบได้มาจากพวกบัญชีม้าต่างๆที่เอา
ใช่
บัญชีตาสีตาสาไปรับเงินนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับทางนโยบายของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและก็สังคมเนี่ยก็ต้องตัดวงจรซิมผีบัญชีม้าออกโดยบัญชี mobile banking กับชื่อที่จดทะเบียนซิมการ์ดจะต้องเป็นชื่อที่ตรงกันนะครับมาตรการนี้ก็เริ่มต้นวันนี้นะครับโดยตั้งเป้าว่าจะต้องปิดระงับบัญชีม้าให้ได้ราวๆ 100,000 บัญชีต่อเดือนนะเพราะว่าพบบัญชีม้าเนี่ยมากถึง1 ล้านบัญชีในประเทศเรา
โอ้โหเยอะมาก
เยอะมากนะครับในเคสที่ข้อมูลไม่ตรงกันธนาคารจะแจ้งข้อความผ่าน mobile banking ของเรานะครับว่าข้อมูลในโทรศัพท์เนี่ยมันไม่ตรงกับเจ้าของบัญชีนะครับขอให้ผู้ใช้บริการเนี่ยไปลงบัญชีไปลงทะเบียนที่ศูนย์บริการให้ถูกต้องนะครับก็อย่างที่พี่พศบอกว่าต้องไปเซ็นทรัลลาดพร้าววันนี้
ไม่ไปที่สมมุติเราใช้ True ก็ไปที่ True ใช้ AIS เราก็ไปที่ AIS
ใช่ใช้ยี่ห้อไหนไปยี่ห้อนั้นนะครับแต่ถ้าข้อมูลดันไม่ตรงกันล่ะแล้วเลยระยะเวลาที่เขากำหนดเนี่ยบัญชีธนาคารจะใช้ได้ตามปกติแต่ว่า
ใช่
mobile banking ของคุณเนี่ยอาจจะใช้งานไม่ได้นะครับในปัจจุบัน
โอนเงินไม่ได้เบิกเงินไม่ได้อะไรเลย
ใช้ตามแอปนะ
ใช่
ครับที่สแกนแบบนี้ก็จะทำไม่ได้นะครับปัจจุบันนะครับประเทศไทยเราเนี่ยมีบัญชี mobile banking นะครับประชาชนใช้อยู่100 ล้าน 6 บัญชีนะครับแล้วก็มีประมาณ
เยอะมาก
30 ล้านบัญชีนะครับที่ชื่อไม่ตรงกับซิมก็คือยกตัวอย่างเหมือนกับ บ้าน อะไรนะ 106 ล้านบัญชีนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นว่าบ้านหลังหนึ่งเนี่ยมีหัวหน้าครอบครัวคุณพ่อแล้วกันแล้วมีลูก5 คนพ่ออาจจะใช้บัตรประชาชนพ่อใบเดียวนั่นแหละซื้อซิม5 อันให้ลูกเลยต่อไปเนี่ยลูกๆเหล่านี้จะเดือดร้อนเพราะโอนตังบ่ได้
ใช่
นะครับเรื่องนี้ก็สร้างความตื่นตูมให้กับประชาชนมากๆเลยนะครับ
ไม่ต้องตื่นตูมฉันก็ตื่นตูมกลัวโอนไม่ได้
ใช่ไหมเซ็งเลยนะ
แต่เมื่อกลางวันฉันยังโอนได้อยู่นะ
ครับ
เดี๋ยวต้องรีบไปทำเขาบอกวันนี้ยังใช้ได้อยู่แต่เดี๋ยววันพรุ่งนี้ต่อไปก็จะใช้ไม่ได้แล้วนะครับล่าสุดกลางดึกเมื่อวานนี้นะครับ กลางดึกเมื่อวานนี้นะครับสำนักกสทช.นะครับออกมาชี้แจงด่วนนะครับกรณีข่าวการตรวจสอบคัดกรอง mobile banking ซิมการ์ดนี่นะครับที่ผูกกับบัญชีธนาคารต้องตรงกันนั้นน่ะขณะนี้เป็นขั้นตอนอยู่ในระหว่างการดำเนินการก็คือใครที่ไม่ตรงเขาก็จะเอาออกไปนะครับโดยในวันที่27วันนี้
จ้า
mobile banking ก็ยังใช้งานได้ตามปกติซึ่งนโยบายนี้เป็นการขอความร่วมมือจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงนะครับและธนาคารให้กสทช.นะครับเป็นตัวกลางในการประสานงานกับผู้ให้บริหารโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับในการตรวจสอบข้อมูลนะครับเพื่อแก้ปัญหามิจฉาชีพนะครับให้เป็นช่องทางในการทำธุรกิจออนไลน์นะครับโดยอาจจะพิจารณายกเว้นกรณีการเปิด
ครับ
mobile banking นะฮะให้กับบุตรหลานนะที่เป็นเด็กหรือเยาวชนหรือบิดามารดาผู้สูงวัยเพราะส่วนใหญ่อย่างที่เพชรจ้าบอกว่าซื้อทีซื้อทั้งครอบครัวไง
ใช่ครับ
แล้วใช้บัตรใบเดียวนะครับบองค์กรที่แสดงตัวตนได้ชัดเจนซึ่งจะเป็นดุลพินิจของธนาคารในการพิจารณานะฮะ
อ่า
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง